เวลาที่อยู่กับวินอะมีความสุขมากนะ ขอบคุณจริงๆ
แอนต้องทำได้
อืมหมอบอกว่าเราเป็นโรคความดันในหลอดเลือดแล้วแม่ก็จะพาเราไปรักษาตัวที่ต่างประเทศ
แอน
ขอบคุณค่ะ
อ้าวมาแล้วไงดูดิรถไฟมา สวัสดีเราดอนอ่ะ
ฮะ
เราเรียนห้องเจ็ดภาษาอังกฤษแล้วเธอล่ะ อืมนี่ของเธอ
เออ
ก็คนน่ารักก็ต้อง
ให้เราทำไมเนี่ย
คนน่ารักก็ต้องสวยสวย
เพื่อนน่ะนั่งกันสองต่อสองเนี่ยนะ ลองถามดูเองแล้วกันว่าจริงๆแล้วมันคิดยังไงกับเธอ
แล้วบางคนอ่ะ มันไม่มาโรงเรียนหลายวันแล้วอ่ะ เราว่ามันต้องอยู่กับไอ้ดอนแน่เลย
ได้ถ้าไม่มีใครเข้าใจหนูหนูก็จะไป
แกกล้าดีเหรอ ถ้าแกไปแกตัดขาดจากความเป็นแม่เป็นลูกกับฉันเลยนะ แล้วแกไม่ต้องกลับมาเลยนะ
นี่แพรรู้ไหมว่าแอนหายไปไหน
บอกดีเหรอ
บอกมาเถอะนะ
คือแอนอะทะเลาะกับแม่แล้วก็หนีไปกับแจ็คแล้วอะ
แอนเป็นไรอ่ะ
แจ็ค
แจ็ค แจ็คทำไม
แจ็คเขา
แจ็คทำไม เฮ้ยแอน